สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ครัวกากๆนะครับ วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับของกินง่ายๆนะครับคืออะไรนะครับ คือ น้ำพริกนะครับหรือน้ำจิ้มปลานะครับทำง่ายๆนะครับกินง่ายๆตามภาษาคนไม่มีตังค์นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่านะครับ เครื่องปรุงของเรานะครับวัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างนะครับติดตามชมได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะครับ เมื่อเราเตรียมเครื่องปรุงเสร็จแล้วนะครับ นี่ นะครับอันประกอบไปด้วยพริกชี้ฟ้านะครับหอมแดงและกระเทียมนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ นำมาคั่วนะครับคั่วให้หอมนะครับหรือจะนำไป ย่างก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมใช้คั่วเอานะครับ คั่วพอให้มันหอมนะครับอย่าคั่วจนไหม้นะครับไม่ดีต่อสุขภาพเราคั่วแค่หอมนะครับ ใส่ลงไปนะครับ นี่ครับหลังจากคั่วเสร็จแล้วนะครับ นี่ ทำอะไรต่อนะครับคั่วเสร็จปุ๊บโยนใส่ครกไปเลยปึ้มนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ตำนะครับ ตำไปเลยนะครับใส่ครกแล้วนะครับเดี๋ยวมาตำข้างนอกดีกว่า ตำ นะครับ ให้แหลกนะครับไม่ต้องละเอียดมากนะครับตำให้ แหลกนะครับ นะครับ ตำนะครับ ให้ พอละเอียดนะครับนี่นะครับ ให้มีกากไว้บ้างนะตำแค่พอละเอียดนะครับจากนั้นเราก็จะตักใส่ถ้วยนะครับ แล้วก็ปรุงรสกันต่อ นะครับหลังจากที่เราตักใส่ถ้วยแล้วนะครับ นี่ครับ การปรุงรสนะครับ มะนาว บีบลงไป บีบลงไปโอ้โหมะนาวในน้ำเยอะนะครับบีบลงไป นะครับตามใจชอบนะครับใครชอบเปรี้ยวนะครับใส่เข้าไป มะนาวนะครับ บีบเข้าไป โอ้ยน้ำ เปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจี๊ด มะนาวเสร็จอะไรต่อ น้ำปลา น้ำปลาใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะ ง่ายๆ เสร็จปึ้ง นะครับ คลุกสิทีนี้รออะไร คลุกมือปั๊บปั๊บปั๊บ วันนี้ถ้วยใหญ่ไปหน่อยนะครับถ้วยเล็กไม่มีนะก็เลยใส่ถ้วยใหญ่ นะครับ เสร็จนะครับนี่คือ นะครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับ น้ำพริกนะครับหรือว่าน้ำจิ้มนะครับ โดยมากแล้วจะเอากินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับหรือไม่ก็ จิ้มปลานึ่งนะครับปลานึ่งปลาเผานะครับง่ายๆแค่นี้นะครับโอ้อร่อยสุดยอด มีผัก ลวกนิดนึงนะครับ รับรอง นะครับ อร่อย จนต้องดึงหูออกนะ เดี๋ยวขอติดตามชมนะครับ คลิปหน้านะครับผมจะทำเมนูอะไรต่อนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ